Rewrite Me EP 7 ยิ่งเรายอมรับอดีต เราก็ยิ่งคืนพลังให้ปัจจุบัน คุณรู้ไหม มีบางความเจ็บที่ไม่ต้องลบออก แค่ยอมรับว่าเคยเจ็บ มันก็เริ่มเบาลงแล้ว วันนี้เราจะพูดถึงการยอมรับตัวเอง ไม่ใช่แค่ในเวอร์ชั่นที่เราภูมิใจ แต่รวมถึงเวอร์ชั่นที่ พัง ปวด เปราะ และบางครั้ง เราเองก็ไม่อยากมองมันด้วยซ้ำ เพราะทุกเวอร์ชั่นของเรา คือส่วนหนึ่งของเรื่องราว ที่ไม่มีเวอร์ชั่นไหนที่ไม่มีความหมาย ไม่มีเวอร์ชั่นไหนที่ไม่สมควรได้รับความรัก ยอมรับเวอร์ชั่นพังของตัวเอง เราเคยเป็นคนที่เคยเลือกผิด เคยทำให้ใครบางคนเสียใจ เคยวิ่งหนีความจริง เคยเงียบตอนที่ควรพูด แต่ทั้งหมดนั้นคือบทเรียน และบทเรียนที่ไม่มีใครสมบูรณ์แบบ ยอมรับเท่ากับคืนพลัง เพราะเมื่อเรายอมรับ เราจะไม่ต้องซ่อนอีกต่อไป และพลังของเราจะไม่ต้องกระจายไปกับการปกปิดตัวตนของเราเอง เวอร์ชั่นพิเศษเท่ากับอยู่ตรงนี้เสมอ คุณจำได้ไหมว่า ครั้งหนึ่ง เราเคยลุกขึ้นมาจากความมืด เราเคยเลือกที่จะไม่ยอมแพ้ เราเคยหัวเราะในวันที่ไม่มีเหตุผลจะหัวเราะ นั่นแหละ คุณในเวอร์ชั่นพิเศษ เวอร์ชั่นนี้ไม่เคยหายไปไหน แค่บางทีมันอาจกำลังรอให้คุณกลับมาเชื่ออีกครั้ง เทคนิคเขียนจดหมายถึงตัวเอง วันนี้คริสซี่มีเทคนิคง่ายๆ แต่น่าอัศจรรย์ใจในการฮีลตัวเอง คือการเขียนจดหมายถึงตัวเอง 1. เริ่มจากการเรียกชื่อเล่นตัวเองเบาๆ ให้ความรู้สึกเหมือนพูดกับเพื่อนที่รักที่สุด 2. เขียนถึงตัวเราในอดีต อธิบายว่าเรารู้ว่าเขารู้สึกยังไง และบอกว่าเราภูมิใจในความพยายามของเขาแค่ไหน 3. เขียนให้อภัยสิ่งที่เราเคยทำผิดพลาด ไม่ต้องแก้ไข แค่ยอมรับ 4. ปิดท้ายด้วยคำที่เราต้องการได้ยินที่สุดในวันนี้ อาจเป็นคำว่า ขอบคุณที่ยังอยู่ หรือ ฉันรักเธอ หรือ ไม่เป็นอะไรแล้วนะ การยอมรับอดีต ไม่ใช่การย้อนกลับไปอยู่ในอดีต แต่คือการกอดอดีตไว้ แล้วเดินต่อไปพร้อมกัน วันนี้คุณสามารถเลือกที่จะให้อดีตเป็นพลังของคุณ ไม่ใช่พันธนาการของคุณอีกต่อไป เพราะทุกเวอร์ชั่นของคุณคือความรักในแบบของคุณเอง ลองเขียนจดหมายถึงตัวคุณเองคืนนี้ดูนะคะ แล้วกลับมาบอกกันว่า คุณในอดีตพูดอะไรกับคุณบ้าง รักนะคะ จากใจคริสซี่ค่ะ